กินข้าวนะเดี๋ยวพาไปเที่ยวคำพูดพวกนี้พูดไม่ได้กับลูกอย่าทำอย่างนี้นะเดี๋ยวไม่รักนะไม่มีทางยังไงฉันก็รักเธอ ต้องกล้าปล่อยเขาต้องกล้าที่จะให้เขาทำถ้าพี่ยูทำอะไรได้ด้วยตัวเองอ่ะพี่ยูเองก็จะมีความสุข
ที่สำคัญ
เป็นอิสระยูจะเป็นคนอืดอาดหรือยูจะเป็นคนองอาจ
อืดอาด
พี่ยูเขาเดินทางเองเนาะเล่าให้พิมฟังก่อน เขาไปไหนเขาก็ไปเอง ขึ้นรถไฟฟ้าที่บ้าน จากบ้านไปรถไฟฟ้าได้เขาก็ไปเอง ไปดูคอนเสิร์ต ไปเที่ยวอะไรของเขาเนี่ยไปดูหนังไปเองออฟฟิศที่บ้านมีออฟฟิศเขาก็จะมีหน้าที่
กวาดบ้าน
อย่าพึ่งก่อน ทำงานออฟฟิศก่อนทำงานออฟฟิศทำอะไรครับ
ก็ ไปเดินเอกสารวางบิล แล้ว
ช่วยงานคุณแม่
ช่วยงาน ทำงาน
แล้วก็ มากวาดบ้านหลังบ้านอย่างเงี้ย
แล้วก็มากวาด
อ๋อบ้านก็ทำ
งานบ้านก็ต้องทำคือพี่ตาจะให้เขา
ฝึก
ยุ่งทั้งวัน พี่ตาก็อยากให้เขาทำงานนู่นนี่ทั้งวัน ล่าสุดไปซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวมาก็ให้เขาเป็นคนเก็บโต๊ะ เก็บจาน เขามีหน้าที่เก็บโต๊ะเก็บจานจัดโต๊ะ จัดจาน
ทำไมพี่ตาถึงแบบอยากจะแบบสอนให้เขาทำอะไรด้วยตัวคนเดียวอะค่ะด้วยตัวเองดีกว่า
แน่นอนเนาะถ้าเราไม่อยู่เนาะอีกอย่างหนึ่งพี่ตาไม่อยากให้เขาเป็นภาระน้องคือตลอดเวลาที่เราอยู่กับเขามา เราก็มีชีวิตของเรา พี่ตาก็มีหน้าที่ทำงาน มีน้องต้องดูแลมีคุณพ่อมีสามีที่จะต้องดูแลเงี้ยพี่ตาก็ต้องมีเวลาให้คนอื่นบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่เขาทำเองได้แล้วเขาอยู่ด้วยตัวเองได้ในวันหนึ่งประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงพี่ตาถือว่าเราจะมีเวลาให้คนอื่น พี่ตาก็จะฝึกเขาให้เขาทำอะไรเองตื่นขึ้นมาเสื้อผ้าต้องซักเอง พี่วิวซักเสื้อผ้าเป็นคนเดียวในบ้านที่ซัก เสื้อผ้าของตัวเอง
พับผ้าก็เก่ง
อะไรที่เขาทำได้พี่ตาจะให้เขาทำหมด เพราะอย่างน้อยเนี่ยเขาจะไม่ต้องนั่งเฉยๆเขาก็นั่งเขาเป็นคนคุยเก่ง ซักผ้าเขาก็คุย พับผ้าเขาก็คุยก็แทนที่เขาจะนั่งคุยเฉยๆก็ทำงานไปด้วยไม่งั้นเราก็จะเป็นห่วงเขาตลอดเวลาแต่ถ้าเราอย่างเงี้ยเขาไปทำอะไรเองได้พี่ตาว่า เขาก็สนุกต้องกล้าปล่อยเขาต้องกล้าที่จะให้เขาทำแล้วถ้าเขาทำได้ดีคราวหน้าเราก็จะบอกเขาว่ายูเก่งเนาะยูไปเองได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็จะบอกเขาแบบนี้ค่ะถ้าพี่ยูทำอะไรได้ด้วยตัวเองอ่ะพี่ยูเองก็จะมีความสุข เป็นอิสระ เงินเราก็ให้ ในเรื่องให้จำกัดให้รู้ว่า ใช้ขนาดนี้แล้วก็พอใช้ไปจนถึงปลายทาง เรื่องสำคัญที่สุด ในการเลี้ยงเด็กๆไม่ว่าจะพิเศษหรือไม่พิเศษคือคอมมิต เช่น เจอกัน2 โมงนะ ก็ต้องกลับมา2 โมง เดี๋ยวหมอม้า3 โมงถึงบ้านนะ3 โมงพี่นาก็จะถึงบ้านคือเราจะคอมมิตเต็ดเรื่องเวลามาก มันเขาก็จะไว้ใจเราเราก็จะไว้ใจเขาเขาก็จะเป็นแบบเราก็คือเขาต้องรักษาเวลา อันนี้เป็นเรื่องที่พี่ตาว่าฝึกได้กับทุกๆคนเมื่อไหร่ที่เรารักษาเวลามันเป็นความน่าเชื่อถือไว้ใจกันซึ่งกันและกันกินข้าวนะเดี๋ยวพาไปเที่ยวคำพูดพวกนี้พูดไม่ได้กับลูก อย่างเงี้ยอย่าทำอย่างนี้นะเดี๋ยวไม่รักนะไม่มีทางยังไงฉันก็รักเธอ คำพูดแบบคำพูดที่ใช้มันคอมมิตกันไงคะ ยูจะเป็นคนอืดอาดหรือยูจะเป็นคนองอาจ
อืดอาด
<laughs> อันนี้มุกแล้วอันนี้มุกแล้วพี่ตาก็จะสอนลูกแบบนี้ค่ะเวลาที่เขาทำอะไรแล้วน่าเบื่อเลยยูจะเป็นคุณอืดอาจหรือจะเป็นยูจะเป็นคุณองอาจ เขาก็จะรู้ว่าอ๋อ คำว่าองอาจอ่ะมัน meaning มันคืออะไรคำว่าอืดอาดมันคือ meaning อะไร เราจะไม่ค่อยดุลูก ลูกอ่ะมันคือ ที่เราเลี้ยง เราเลี้ยงเข้ามายังไงเนี่ย มันก็จะ shadow มันจะ ส่องกระจกเราก็จะเห็นเลยว่าเอ้ยเราเลี้ยงเขามาแบบนี้เลี้ยงให้เขาแบบใจดีสู้อะไรเงี้ยไม่ทำให้คนอื่นผิดหวังไม่ทำให้คนอื่นเสียใจพี่ตาเชื่อว่าเพราะเราเลี้ยงลูกแบบ ลูกอยากเป็นอะไรก็ให้ไปเป็นแบบนั้นใช้คำพูด เป็นเรื่องที่สำคัญมากในการดูแลเด็ก
อยากขอบคุณอะไรคุณแม่ไหมคะ
พูดถึงหม่าม้าบ้างชอบหม่าม้าเพราะอะไร
ชอบมาม่าเพราะว่ามาม่าใจดี
จริงเดี๋ยว
อืม
หม่าม้าใจดีเหรอ
ใจดี
ยังไงใจดียังไง
ตอนนี้ตรงที่แบบ ตามใจอะ
ตามใจ
อือฮึ
อยากได้อะไรก็
อยากจะอะไรก็ได้
อยากได้อะไรก็ได้แต่ต้องรักษากติกาถูกไหม
ใช่
ตื่นสายได้ไหม
ไม่
ดุไหมเป็นคนดุไหม
ไม่ค่อยดุแต่เมื่อก่อนอะดุมาก
รักหมามาไหม
รักมา
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ